สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เราจะมานี่เลยรีวิวของหายากเลยครับผมนี่ไปเจอมาใน Shopee Lazada นี่เอง เป็นอะไหล่มอเตอร์ไซค์นี่เรามาดูกันเลยนี่เป็นของ รถ Suzuki รุ่น Best Pro นี่หายากมาก ผมไปได้มาตัวนี้ มาดูกันเลยว่า มันเป็นยังไงตามปกหรือเปล่า โอ้โห ไม่ธรรมดาครับผมนี่ครับผมเป็น ปั้มเบรคบน Suzuki Best Pro นี่ ตัวนี้ผมได้มาก็ เกือบ400ครับผมแต่ว่า คุ้มหายากเพราะว่าผมไปหามาหลายที่แล้วไม่มี อันนี้มันจะเขียน ปั๊มดิสบน Smash น่าจะใช้กับเบสได้ เรามาแกะดูกันแพ็คมาอย่างดีเป็นถุงจากนี่เลย แกะมาข้างในนี่ ครับผม ข้างในก็จะมีนี่ ใหม่เอี่ยมครับ เป็นปั๊ม ดิส เบรกนะครับผมปั๊มพร้อม สวิตช์ไฟเบรกนี่ตัวรีเลย์ไฟเบรก อ๋อปั๊มนี่มีปั๊ม สภาพโดยรวมก็ถือว่าใหม่นะครับใช้ได้เลยนี่ ใหม่เอี่ยมเลยมีตัวล็อกมาครบชุด ตัวล็อตน็อตครบชุดเลยถือว่าใช้ได้เลยครับ ท่านที่หาอะไรมอเตอร์ไซค์ที่หาไม่ได้ตามร้าน ลองเข้าไปดูครับผม Shopee Lazada อะไรก็ ลองไปดูสั่งของออนไลน์ถือว่าใช้ได้เลยครับคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บายสวัสดี